เชียงคานเป็นเพียงเมืองเล็กๆริมแม่น้ำโขงที่มีเสน่ห์น่าหลงใหล บวกกับความเรียบง่ายและบรรยากาศที่เงียบสงบ รวมถึงเรือนแถวไม้เรียงรายบนถนนสายเล็กๆ ที่เมื่อยามค่ำคืนจะกลายเป็นถนนคนเดิน ที่มีสินค้าหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าดั้งเดิมที่เมืองนี้มีชื่อเสียงอยู่แล้ว หรือสินค้าใหม่อย่างเสื้อยืดที่ระลึก ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่สร้างสีสันให้กับค่ำคืนของเชียงคาน
ฉันหรือเปล่า ความเหงาแน่นในหัวใจ อยากออกไปพบโลกที่กว้างใหญ่ และในวันนี้อยากให้เธอรู้ว่า ถ้ามีเวลา